มากนะครับ เอฟ ซี ครับคุณผู้ชมมาเที่ยวตามได้นะครับซุปตาพาตะลุยนะครับ
ยืมมือถือหน่อย ต้องถ่ายวิวแล้วค่ะอันนี้จุดเช็คอินเลยสวยมาก
ถ่ายให้หนูยืนเลย
ไม่ไม่หนูจะถ่ายวิวไม่ได้ถ่ายหนู
อ๋อโอเคโอเค ถ่ายให้ไงแล้วก็แบบว่าใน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 ไอ้ไลน์อะไรวะเดี๋ยวส่งรูปให้แต่จะรู้เยอะจะรู้เยอะแบบเดี๋ยวส่งบลูทูธอะไรเงี้ยรู้เยอะ
เออเซลฟี่เซลฟี่ เอาละแล้วหนูขอมือถือหนูด้วยได้ไหมขอถ่ายวิวก่อนแล้วค่อยถ่ายเรา
ได้เนาะเอาเลย
ขอทำคอนเทนต์หน่อยวู้ดูดิพี่นิกกี้
เฮ้ย
โอ
แสงสวย้เลย
ว้าว
โหสวยมากเลยเนี่ยสมมติเลยถ้าไม่บอกว่าอยู่แบบพะเยาอะเอา
แล้วบอกอยู่ไหนดี
เอามาวางไว้เลยแล้วมองอะสวยสู้
สวยจริง
ยุโรปได้เลยนะ นี่ไม่ได้ขี้โม้นะมาเที่ยวได้นะครับตามรอยแล้วครับซุปตาพาตะลุยนะครับ เออกล้องหนูสวยกว่ากล้องมีเยอะเยอะเลย
นี่ต้อง พี่ต้องถ่ายแบบวัยรุ่นอย่างนี้
เออวัยรุ่นยุคนี้เขาถ่ายแบบไหนพี่เห็นเขาชู
นี่ต้อง ต้องถ่ายอย่างนี้นี่ไงอ่ะลองลอง
เออทำไมเขาต้อง เงี้ย
อ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวถ่ายดูอ่ะหนึ่งสองสาม ชูไม้ชูมือหน่อยพี่นิกกี้ฮึบ